หน่วยคมนาคม เรื่องความหมายของการคมนาคม
สวัสดีเจอกันยามเช้า พวกเราสดใสแข็งแรง ออกกำลังให้แก้มแดงแดง เราเข้มแข็งยิ้มรับวันใหม่ เราเข้มแข็งยิ้มรับวันใหม่ สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูเหมยเช่นเคยนะคะ หลังจากที่เด็กปิดเทอมไปหนึ่งสัปดาห์เมื่อกี้ เราก็มาพบกันใหม่นะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่อง การคมนาคมนะคะ วันจันทร์เราเรียนเรื่องความหมายของการคมนาคมกันค่ะ กิจกรรมแรก เช่นเคยค่ะ คือกิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรง เด็กๆพร้อมที่จะไปเคลื่อนไหวร่างกายหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
การเคลื่อนไหววันนี้คุณครูจะให้เด็กๆฝึกกายบริหารปอดกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เริ่มกันเลยค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ อีกหนึ่งครั้งค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ในลำดับต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆเคลื่อนไหวตามคำสั่งกันนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆย่ำเท้าอยู่กับที่นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ปฏิบัติไปพร้อมกันเลยค่ะ ต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆกระโดดไปข้างหน้า 3 ครั้งค่ะ ปฏิบัติ กระโดดไปข้างหลัง 3 ครั้งเช่นกันค่ะ
ให้เด็กเดินหน้า3ก้าว ให้เด็กถอยหลัง3ก้าวค่ะ ต่อไปให้เด็กๆซ้ายหันค่ะ ขวาหันค่ะ กระโดดหน้า3ครั้ง กระโดดไปข้างหลัง3ครั้ง
ต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆผ่อนคลายกล้ามเนื้อโดยวิธีการหายใจเข้าออกลึกๆช้าๆนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปปฏิบัติพร้อมๆกันค่ะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก เยี่ยมมากค่ะ
กิจกรรมต่อมานะคะก็คือกิจกรรมกลุ่มใหญ่ค่ะ กิจกรรมกลุ่มใหญ่วันนี้คุณครูเหมยจะพาเด็กไปร้องเพลงยานพาหนะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปร้องพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย ค่ะ หลังจากที่เด็กๆร้องเพลงยานพาหนะไปแล้วนะคะ คุณครูก็มีคำถามมาถามเด็กๆสองคำถามด้วยกันค่ะ คำถามข้อที่หนึ่ง เด็กๆเคยเดินทางไปไหนบ้างคะ และไปอย่างไร คำถามข้อที่สอง ถ้าเด็กๆเดินทางจากบ้านมาโรงเรียนอย่างรวดเร็ว เด็กๆจะทำอย่างไรคะ เด็กๆอย่าลืมหาคำตอบและส่งคำตอบมาให้คุณครูนะคะ คำศัพท์วันนี้นะคะคำว่า คมนาคม ออกเสียงพร้อมกันกับคุณครูนะคะ คมนาคม อีกครั้งค่ะ คมนาคม ต่อไปคำศัพท์ที่สองค่ะคำว่า ยานพาหนะ ออกเสียงพร้อมคุณครูอีกครั้งนะคะ ยานพาหนะ ต่อไปนะคะ เรามาออกเสียงพยัญชนะพร้อมกันค่ะ คอควาย นอหนู พอพาน มอม้า ยอยักษ์ และหอหีบค่ะ กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กระบายสีภาพให้สวยงามตามจินตนาการนะคะ อุปกรณ์ของเราก็เหมือนเคยค่ะ มีใบงาน สีเทียนค่ะ เด็กๆคนไหนที่ทำผลงานเสร็จแล้ว อย่าลืมตั้งชื่อผลงานของตัวเองด้วยนะคะ และส่งผลงานมาอวดคุณครูบ้างนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ